หนังเก่าๆถ้าไม่เล่า เราจะลืมวันนี้ขอเสนอเรื่อง ศึกศึกบางระจันในสมัยนั้นเรียกว่าเป็นหนังสิบหกมมภาคสดๆนะครับเป็นผลงานการสร้างของภาพยนตร์สหนาวีไทยโดยคุณสุพันธ์พรามพันธ์เป็นผู้อำนวยการสร้าง คุณอนุมาตบุญนาคเป็นผู้กำกับการแสดงเรื่องนี้ใช้ดารานำแสดงใช้นักแสดงเรียกว่าเยอะเลยนะครับเนื่องจากว่าสมัยนั้นสร้างเป็นหนังที่ออกฉายครั้งแรก ความยาวสามชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ พระเอกของเรื่องก็คือคุณสมบัติเมธานีนางเอกก็คือคุณ พิศมัยวิไลศักดิ์ และเรื่องนี้นะครับคุณสมบัติเมธานีก็ได้รับรางวัลเป็นพระเอกตุ๊กตาทอง เรียกว่าตัวแรกจากหนังเรื่องนี้เลยนะครับดาราที่ร่วมแสดงในหนังเรื่องนี้อีกหลายท่านนะครับที่คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับเช่นคุณทักษิณจำผลนะครับคุณรุตรณภพคุณอดุลดุลยรัตน์คุณเทิดดาวไทยนะครับคุณปฐมชัยชมศรีเมฆคุณสุวินสว่างรัตน์ คุณชุมพรเทพิทักษ์ ส่วนฝ่ายหญิงก็จะมีอีกนะครับก็คือคุณปริยารุ่งเรืองคุณขวัญใจสะอาดรักและก็ยังมีดาราอีกหลายท่านนะครับที่ร่วมแสดงนะครับ หนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนมกราคมปีสองพันห้าร้อยเก้า ที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงและสำหรับภาพที่ท่านดูอยู่นี้นั้นเป็นภาพที่มาจากฟิล์มนะครับเรียกว่าฟิล์มต้นฉบับก๊อปเอนะครับของหนังเรื่องนี้นะครับที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็คุณต่อสติธรที่สะเดาเป็นผู้ซื้อเก็บเอาไว้นะครับแต่ว่าตอนที่ซื้อมานั้นไม่มีบทพากย์ติดมาด้วยนะครับเข้าใจว่าบทพากย์นั้นคงจะสูญหายไป เมื่อครั้งที่มีการนำฟิล์มชุดนี้นะครับไปพิมพ์เป็นฟิล์มสามสิบห้ามมและมีการพากย์บันทึกเสียงเพื่อกลับมาฉายใหม่อีกครั้งที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุงโดยหนังเรื่องนี้มีการกลับมาฉายอีกครั้งนะครับเมื่อวันที่หกมีนาคม ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดที่โรงหนังศาลาเฉลิมกรุง จากนั้นก็ไปออกแผ่น วี ซี ดี นะครับแต่ว่าแผ่น วี ซี ดี นั้นมีการตัดทอนหนังออกไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือเหลือไม่ถึงสามชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ สำหรับภาพวันนี้ผมตัดเป็นภาพตัวอย่างให้ดูสั้นๆนะครับเพื่อให้เห็นภาพรวมๆนะครับของหนังดังในอดีตนะครับหนังเรื่องศึกบางระจัน